หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองตรวจสอบยาเสพติดจำนวน 14 เป้ที่ถูกทิ้งเอาไว้ริมตลิ่งแม่น้ำรวกแนวชายแดนบ้านศรีชัยภูมิหมู่ที่ 10 ตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับกำลังพลชุดตรวจลาดตระเวนกองร้อยทหารมาที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้ลาดตระเวนตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยโดยคาดว่าเป็นกลุ่มคาราวานลักลอบขนยาเสพติดเข้าประเทศช่วยกันลำเลียงกระสอบฟางที่ดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังขึ้นจากเรือมาวางไว้บริเวณแนวตลิ่งเมื่อทหารชุดตรวจลาดตระเวนส่งสัญญาณขอตรวจสอบกลุ่มคาราวานขนยาเสพติดครับได้ใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่และปะทะกันนานประมาณ 5 นาทีก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะอาศัยความมืดหลบหนีข้ามชายแดนไปหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจึงเสริมกำลังอีก 2 ชุดปฏิบัติเข้าควบคุมพื้นที่ไว้และวันนี้จึงเข้าตรวจสอบพบว่าภายในเป้สะพายหลังทั้ง 14 เป้ครับมียาบ้าบรรจุอยู่ภายในรวมประมาณ 2,800,000 เม็ดจึงดำเนินการตรวจยึดไว้และส่งให้กับสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างอำเภอแม่สายเพื่อขยายผลต่อไป